อ่า สวัสดีครับ เรื่องคดีการตายของนายโยธินนิลาพันธ์ นักค้ายาเสพติด รายใหญ่ที่สุด ในอินธรรมระ ยี่สิบห้า นะ เอ่อผมไม่รู้หรอกว่าเขาค้ายาแต่ผมมารู้ที่หลัง และบอกผมว่า ห้องผมถูกแอบถ่าย มีคนประจานแพร่ลิงก์ ที่ตึกพงทาวเวอร์ อินธรรมระ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ เอ้ย อินธรรมระ ยี่สิบเก้า นะฮะ ณ ขณะนั้นนะผมที่ตกเป็นเหยื่ออุปกรณ์ตัวเนี้ย ผมได้ยินคลื่นเสียงนะฮะ และเหมือนบางสิ่งบางอย่างอยู่ในตัวผมเนี่ย เออครับ และผมได้ยินที่ตึกพงทาวเวอร์นะฮะ ผมได้ยินเสียงครั้งแรกเอ๊ะเหมือนใครดูแอบถ่ายผม เหมือนได้ยินเสียงมาเหมือนการแพร่คลื่นมาแต่ละทิศทาง ได้ยินการกดการพิมพ์การคุยการโทรของตัวเอง นะ ได้ยินการแพร่คลื่นไปมา ได้ยินคลื่นออกจากตัวผม แล้วก็มีคนเข้ามาหาผมมีโครงสร้างมีตัวชิป มีเสียงออกจากตัวผม แล้วก็ยิงเข้าอีกตัวหนึ่งยิงยิงเข้าอีกคนหนึ่ง นะ มีเสียงออกจากตัวผมแล้วก็ยิงเข้าอีกคนหนึ่ง และเพื่อนผมคนนั้นเออ เหมือนมัน มัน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 เหมือนกับเล่นยาอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ผมไม่ได้เล่นนะฮะ แล้วมันเหมือนมันเป็นเสียงยิงออกจากตัวผมเข้าไปหานั่น เลยนั่นเกิดอาการหลอนยาครับ มันเป็นเสียงปั่นมัน เสียงปั่นให้ฆ่านะฮะ เป็นเสียงชิปออกจากตัวผม เป็นเสียงปั่นให้คนนั้นฆ่ากันตายนะฮะ มันเป็นเสียงออกจากตัวผมนะฮะเหมือนเป็นตัวชิปผมได้ยิน เหมือนเป็นตัวชิปยิงออกจากตัวผม เข้าไปหากับคนนั้น ไอ้นั่นมันมันน่าจะเล่นยามานะฮะ มันน่าจะเล่นยามานะมันรู้สึกเหมือนหลอนๆระแวงระแวงผมเลยตั้งใจฟังดีๆว่ามันเสียงอะไรวะ มันได้ยินอะไรอย่างเงี้ย หลังสุดท้ายผมได้ยินเสียงออกจากตัวผม ได้ยินเสียงชิปออกจากตัวผมเนี่ยเหมือนเป็นตัวชิปนะออกจากตัวผมไปปั่นไอ้คนนั้น และคนนั้นเกิดอาการหลอนฮะ คนนั้นเกิดอาการหลอนยานะมันเหมือนเป็นมันเป็นเสียงคลื่นออกจากตัวผม แล้วไปปั่นคนนั้น แล้วเกิดอาการหลอนยาแล้วออกไปนะฮะ พอออกไปเสร็จ คนนั้น เกิดการกราดยิงคนตายสิบศพ นะวันละหนึ่งศพวันละหนึ่งศพรวมทั้งหมดสิบศพ บอกคนขู่ฆ่ามัน นะบอกคนขู่ฆ่ามันเกิดอาการหลอนนะ ก็แปลกดี ยังไม่รวมการสร้างความฝันจินตนาการความฝัน การออกจากตัวผมไปเก็บข้อมูลของคนแต่ละคน และเอามาจัดฉากให้ทุกคนนั้นเข้ามาเจอกัน โดยสำหรับคนที่ดูถูกดูหมิ่นดูว่าผมนินทาว่าร้ายผมจะมี